อ้าวมาดูด้วยมันมีงานวิจัยของต่างประเทศมีคนส่งเน็ตมาให้มีรูป ร่างรูปเลขาคณิตสามรูปคุณครูรูปร่างกับรูปทรงเหมือนกันไหม ต่างกันตรงไหน มีในแผนการสอนหลายคนเขียนคำผิดรูปร่างกับรูปทรงต่างกันยังไง รูปร่างกี่มิติ สองมิติกว้างยาวถูกไหม รูปอันนี้เรียกรูปร่าง ถูกไหมครับแล้วรูปทรงต่างกันยังไง
มี
รูปทรงมันสามมิติมันต้องมีความหนาความลึก เพราะฉะนั้นเวลาไปเขียนในแผนการสอนส่วนใหญ่เราใช้คำว่ารูปเลขาคณิตไปเลยนะครับแต่ถ้าจะใช้คำว่าทรงต้องสามมิติถ้ารูปร่างก็คือสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม วงกลมเมื่อถูกขยายออกมาเรียก วงรีถูกไหมครับอ่าคราวนี้คุณเข้าใจมากผมดูดวงดูซิตรงกับคนไทยไหมมีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมคุณครูจะเลือกรูปไหนเลือกรูปเดียว คุณครูจะเลือกรูป อ่าหนึ่งคนใครเลือกสี่เหลี่ยมชูมือใครเลือกวงกลมชูมืออ่ามาดูนะงานวิจัยเขาบอกว่าคนที่เลือกสามเหลี่ยม เป็นคนที่ทำงานชอบใช้ความคิดตรงไหม ทำงานจะมีขั้นตอนเป็นลำดับขั้น แล้วก็งานสามเหลี่ยมต้องออกมาเนี้ยบ เป็นไหมบุคลิกเป็นไหมต้องเนี้ยบเลยจนทำให้เขาบอกว่าจุดหนึ่งที่ต้องระวังคือเพื่อนร่วมงานเพราะโดยการเนี้ยบของเราอ่ะเพื่อนร่วมงานจะรู้สึกกลายเป็นกดดันเพื่อนร่วมงานเป็นไหมมันคือมันต้องออกมาให้ดีอ่ะมันดีที่สุดถ้าไม่ดีเรารู้สึกไม่ได้แล้วต้องคิดอีก อันนี้นะกดดันแล้วก็อันหนึ่งเขาบอกว่าระวังจะเป็นโรคเครียด จะถูกทำงานคนเดียวเพราะด้วยความนี้กลายเป็นคนจุกจิกละเอียดอ่อนเป็นไหม ใกล้เคียงไม่รู้นะอันนี้งานวิจัยเขาบอกใครเลือกสี่เหลี่ยม เขาบอกสี่เหลี่ยมเป็นคนตั้งใจทำงานไม่เสร็จไม่เลิกลาเป็นไหมคือถ้างานเข้ามาในมือแล้ว เอาละเป็นไงเป็นกันใครมาพูดอะไรทำจนต้องเสร็จอันนี้จะเป็นโรคกระเพาะ เพราะว่าทำจนเสร็จขนาดกินข้าวถึงเวลากินไม่แล้วต้องมันไม่มีคนบอกว่าทำงานเหมือนควายขวิดอืมเสร็จขวิดนะใช่ไหม รู้นะแต่ว่าคนเลือกสี่เหลี่ยมนี่เขาบอกเป็นคนมีความตั้งใจสูงเพราะมันคือต้องเสร็จ แต่อันนั้นต้องเนี้ยบต่างกันนะอันนี้เสร็จเนี้ยวงกลมเขาบอกวงกลมเป็นคนที่รักอิสระทำงานอย่างมีความสุขแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง ตรงป่ามุดอย่างเช่นสมมุติว่าเขาไปอบรมก็จัดเขาบอกให้เอากรรไกร วงกลมไม่เอาหรอกแต่คุยกับเพื่อนเสร็จงานเสร็จเหมือนกันใช้ของเพื่อนจะแก้ปัญหาเก่งตรงไหมทำงานมีความสุขแต่ว่าคนวงกลมเขาบอกทำงานไปเรื่อยๆ ก็ระวังไปเรื่อยๆอะครับแต่เพราะมันมีความสุขอะเฮฮาแต่ไปเรื่อยๆนะสามตรงนี้บุคลิกต้องมารวมกันแต่งานต่างประเทศเขาบอกคนที่เลือกวงกลมเป็นคนเซ็กจัด อันนี้ไม่รู้ <laughs> นะอันนี้งานต่างประเทศอ่ะมาเป็นไหมเป็นไหมผมลืมไปเดี๋ยวกระดาษนี้มันต้องทำปกหลังคุณครูเอากระดาษ เอ สี่ สีขาวดีกว่าอ่ะ ออกมาที่เจาะรูมีไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวคุณครูเจาะเองรู้วิธีการเจาะแล้วอ่า แล้วคุณครูฉีกกระดาษ ฉีกเลยกระดาษสีคุณครูฉีกสามเหลี่ยมหนึ่งรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปวงกลมหนึ่งรูปรูปละหนึ่งสีนะครับฉีกเลย ไม่ใช่พับกระดาษนี้นะครับฉีกกระดาษสีนะฉีกแล้วมาแปะนะครับ ฉีกฉีกอ่ากระดาษสี รูปละหนึ่งรูป อ่าอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเวลาฉีกมาแปะคุณดูนะสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม เดี๋ยวแปะเรียงกันนะเพราะรูปจะไม่ใหญ่มากสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม เสร็จไหมครับ
เออฉีก
ฉีกอันนี้เขาเรียกเทคนิคงานฉีกกระดาษ เวลา เด็กฉีกกระดาษห้ามให้เด็กวาดลงไปนะ มันจะเบี้ยวจะยังไงแล้วแต่แต่มันจะเห็นรูปร่างนะครับ อ่าฉีกแล้วคุณครูแปะลงไปเลย อย่ารูปร่างละหนึ่งสีนะครับ รูปร่างละหนึ่งสีนะคุณครู อืม อ่า ปะเรียงเลยถ้าใหญ่ก็ย่อลง ใช้กาวลาเท็กซ์ติดเลยครับกาวติดเลย ครูน้องต้องติดติดสูงอีกเดี๋ยวของครูน้องรูคุณครูอย่าลืมเดี๋ยวตรงนี้เจาะรูกระดาษยังไม่ได้เจาะใช่ไหมครับไม่ต้องติดคุณครูติดด้านบนถ้าคุณครูไซส์ใหญ่ถ้าขนาดใหญ่ มีอันเจาะแล้วไหม ถ้าไม่มีเดี๋ยวคุณครูเจาะเองได้ครูติดด้านบนนะครับถ้ามันตัวใหญ่มาก กิจกรรมนี้ที่ศูนย์เด็กเล็กมีทุกศูนย์ ดูแลมีไหม มีให้เด็กเติมใช่ ลองคิดดิครับล้อรถ พระอาทิตย์นึกออกไหมครับคุณครูก็วาดอย่างนี้ฝึกเด็กเนี่ย ใช้เมจิกเส้นเลย ฝึกคิดอันนี้ดีฝึกทำบ่อยๆเด็กผู้ชายจะชอบวิศวะเตรียมตัวเลยอนาคต นึกออกไหมฮะอ่าลองดูอีกสิ สามเหลี่ยมมันจะเป็นอะไรได้บ้างสี่เหลี่ยมจะเป็นอะไรได้บ้าง
ได้
อืมใช้สีเขียนเลย คุณครูคิดสักสามภาพอ่ะสามอย่าง วงกลมมันจะเป็นอะไรได้บ้างให้ได้สามสี่เหลี่ยมจะเป็นอะไรได้บ้าง ถ้ากรณีคุณครูลงเส้นวาดใหญ่ๆนะแล้วคุณครูค่อยไประบายสีก็ได้ถ้าจะเก็บรูปเล่มนี้ไว้นะครับเป็นเอกสารประกอบเวลาคุณครูให้เด็กทำคุณครูก็เอาต้นฉบับตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ถ้ามันชิดก็ตัดด้านข้างออกเลย ครูลอกได้เหมือนเป๊ะเลย อ่ะมาคุณครูติดเลยครับมาเดี๋ยวเราจะเข้าอีกหนึ่งนะ ติดต้องติดข้างเดียวนะครับติดข้าง ติดข้างนึงนะคุณครูติดแล้วเหรอครับ อ๋อติดข้างเดียวใช่ต้องพับข้างเดียวมันจะได้เป็นเวลาตอนเราออกมาจะได้เป็นตัวอย่าง